โทรชวนไอ้บอลน่ะมา
Good morning
อืม
เด็กกินข้าวเหนียวเตเน็ตเตเน็ตเตเน็ต เด็กสองคนกินข้าวเหนียว เดดี้นั่งลง กินข้าวเหนียวยูมินั่งลง ยูมินั่งลง ยูมินั่งลงยูมิ นั่งลงดีๆ กินข้าวเหนียวด้วยเจ๋งปะล่ะ เด็กสมัยนี้ สุดยอด เงียบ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 
ดังหักเลย
ดังแมบแล้วกินข้าวเหนียว พี่เลดี้นั่งลงค่ะ คอย คอยนะคะ เลิศ เลี้ยงง่ายเด็กคนนี้เลี้ยงง่ายมากๆง่ายฝุดฝุด อืมกินข้าวเหนียว แน่นอิ่มทั้งวัน อิ่มทั้งวัน
อืม